คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่อง ราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่ง มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ งวดประจำวันที่ 13 ตุลา 2563 ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขไปนำกันเลยเนาะค่ะ 13 1063 วิ่งรูด 0 2 ฟันที่ 2 ค่ะ เน้นเน้น 02 27 ตัวเจาะเนาะค่ะนี่ ตัวเจาะก็มี 35 10 70 51 71 50 30 13 ตัวเจาะ 3 ตัวค่ะ ก็มี 027 351 350 310 แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง หวยอาจารย์แอดแม่น้ำหนึ่งนี่ก็ถือว่าแม่นค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางมื้อก็จะหลุด หลุดก็หลุดน้อยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเด้ออาจารย์แอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคมีลาภ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัย บ่ว่าจะเป็นหวยฮานอยหรือว่าหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ